สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปลักใจหมาย ผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ผมอายุ7 ขวบครับ ผมคิดว่าผมเป็นเด็กดื้อเพราะว่าผมชอบวิ่ง
แล้วตอนที่ไปวัดน้องปันรักรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี แต่ไม่ได้วิ่งเล่นในวัดเลยอ่ะ <coughs> ที่ผมอยากบวชเพราะว่าจะได้บุญไปฝากพ่อแม่ย่ากับยายครับผมไม่กลัวผีเพราะว่าถ้าเราไปบวชแล้วนะถ้าผีมาโดนน้ำมนต์โดนบทสวดตายเลย มาดูเยอะๆนะครับ
ร่วมเรียนรู้พระพุทธศาสนาไปกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 9 ทาง True Vision HD 119 333 และแอป True ID.